ครับก็สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ วันนี้ มารอบดึกหน่อยหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่า พระสมเด็จนะครับเดินมาทางมาจาก นครสวรรค์นะครับ อันนี้เดินทางมาจากนครสวรรค์ซึ่งดูแล้วคร่าวๆนะครับ ก็คือ ถือว่าเนื้อหาถึงยุคนะครับ เนื้อหาถึงยุคนะครับ แต่ว่าต้องดูของจริงนะครับว่า เหมือนในรูปหรือเปล่า เพราะ บางครั้งนะลูกค้าถ่ายรูปมา สีอาจจะนวลสวยเลยนะครับ แต่ว่าพอมาของจริงแล้ว ดูตาเปล่าไม่ใช่นะครับ ก็เลยต้อง วางไป อันนี้ผมขอ เช็คกล่องก่อนนะครับ อันนี้พี่ท่านส่งเป็นไปรษณีย์นะครับ ส่งไปรษณีย์ ถามว่าไปรษณีย์กับเคอรี่ อันไหนเร็วกว่ากัน ถ้า อี เอ็ม เอส พอๆกันวันเดียวเหมือนกัน แต่ไปรษณีย์ก็ต้องบอกว่า มีการรับประกันนะครับ ไปรษณีย์มีการรับประกันนะครับ อ่ะขออนุญาตปิดปิดชื่อนะ ต้องบอกว่าปิดชื่อเจ้าของพระแล้วก็ ตัวผมไว้นะครับ เพราะป้องกันนะครับไม่ได้ว่าการทุจริตใดๆนะครับ ไม่ได้ว่าการทุจริตหรือว่าส่งพระไม่ครบหรืออะไรทั้งนั้นนะครับ คือแค่ป้องกันไว้ก่อนนะครับ ป้องกันเฉยๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ เพื่อความสบายใจของทั้งสองฝ่ายนะครับ เจ้าของพระแล้วก็ตัวที่ตัวผมที่เปิดพระนะครับ ปกติแล้วจะเปิดตอนกลางวันนะครับ ปกติแล้วจะเปิดตอนกลางวัน แต่ว่า กลัวเจ้าของพระไม่สบายใจนะครับ ก็เลยขอเปิดกลางคืนนะครับ ขอเปิดกลางคืนเลย เพราะว่าพระมาแล้วจะเอามาดองไว้ก็ไม่ใช่นะครับ ต้องเปิด เปิดให้ดูก่อนนะครับ ดูไว้แค่สามองค์นะครับ ดูไว้แค่สามองค์ ที่ว่าเนื้อหาถึงยุค แต่ว่า ด้วยความที่เขาอยากรู้ว่าพระที่สะสมอยู่นะครับ ใช่ทั้งหมดไหมนะครับ ของพระสมเด็จใช่ทั้งทั้งหมดของสมเด็จโตไหมนะครับ เจ้าของพระอยากรู้แค่นั้นครับ ตัวผมก็ อาจจะเล่นแค่ชอบนะ เนื้อหาถึงยุค คือหลายท่านก็ล่าสุดนะครับ ล่าสุดก็จะเป็นปกโพนะครับ ปกโพนะครับที่ผมแบ่งออกไปนะครับ หมดแล้วหมดแล้วหมดเกลี้ยงแล้วนะครับ หมดเกลี้ยงแล้ว น่าจะเยอะนะ หล่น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  อ่ะ มีแค่นี้นะครับพี่ มาหนึ่งหนึ่งตลับนะครับมาหนึ่งตลับ ในกล่องไม่มีแล้วนะครับ เจ้าของพระดูไปด้วยนะครับในในกล่องไม่มีแล้วนะครับในกล่องไม่มีแล้ว นะครับใครที่ ติดตามพระสมเด็จอยู่นะครับรอพระสมเด็จอยู่ก็ลองดูดูคร่าวๆนะครับลองดูคร่าวๆนะครับ ไม่รู้นะครับว่าพระชุดนี้ไป หาใครหรือว่าไปส่งรูปไปถึงใครบ้างแล้วนะครับ แต่ด้วยความที่ อ่ะผมมองว่า ถึงยุคนะครับผมก็ขอมานะครับ คนอื่นอาจจะมองว่าไม่ดีไม่ไม่ใช่พิมพ์ทรงที่ เล่นหาสะสมนะครับ แต่ว่าถ้าผมมอง คือคล้ายๆกับว่าสะสมพระสมเด็จนะไม่ใช่แบบว่าไปเรียนอะไรเรียนรู้มาจากใครทั้งนั้นนะครับ คือเป็นคนที่ชอบสะสมพระสมเด็จอยู่แล้วนะครับ ต้องบอกว่าเนื้อองค์ครูผมมีเป็นต้องบอกว่า มีเกือบพันนะครับเนื้อองค์ครูเนื้อองค์ครูก็คือเนื้อที่ไม่ถึงยุคนะครับ พอ สะสมสะสมมาแล้วก็ดูมาเรื่อยๆนะครับก็จะรู้นะครับว่า เนื้อนี้พิมพ์นี้นะครับ ส่งมาแบบดูออกเลยนะครับดูออกเลย อ่ะ ก็ไม่ได้ว่าแบบ อ่า ส่วนใหญ่จะไม่ไม่ค่อยไปสวดพระของ ของอ่า คนที่แบบว่า ไม่ได้แบบว่าเจาะจงว่าจะให้ดูว่า แบบนี้แท้ไหมครับนะครับจะจะไม่ค่อยไปว่าไปอะไรนะครับคือจะบอกแค่ว่า สะสมได้ไม่ได้แค่นั้นเองนะครับถึงยุคไม่ถึงยุคแค่นั้นเองครับ ถ้าไปเจอเนื้อที่ เป็นเนื้อหาที่ไม่ถึงยุคนะครับผมก็จะแนะนำว่าแบบเนี้ยผม ไม่ได้สะสมนะครับคือเล่นหา แบบ คือคล้ายๆกับเนื้อที่ผมดูอยู่แล้วนะครับ เนื้อที่ผมดูอยู่แล้วผมก็จะบอกว่า เนื้อแบบนี้ผมมีสะสม อ่ะอันอันดับแรกนะครับ อันดับแรกนะครับก็คือจะเป็นอนุสรณ์ หนึ่งร้อยสิบแปดปีนะครับ อนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบแปดปี มาทั้งกล่องเลยนะครับมาทั้งตลับเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวขอดูพระใหม่ก่อนนะครับ พระใหม่แต่เล่นหานะครับพระใหม่แต่เล่นหานะครับ อันนี้ไม่ใช่ร้อยสิบแปดปีนะครับ อันนี้ไม่ใช่ร้อยสิบแปดปีนะครับ อันนี้ไม่ใช่ร้อยสิบแปดปี นะครับ ถ้าเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอส่องแป๊บหนึ่งนะครับขอส่องแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวกล่องนี้เดี๋ยวค่อยไปดูนะผมผมขอส่องแป๊บหนึ่งครับ อันนี้เป็นร้อยแปดปีนะครับอันนี้เป็นร้อยแปดปีนะครับ แต่ว่าเจ้าของน่าจะไป ไปทำบุญนะครับไปทำบุญแล้วก็ ใช้ทองคำเปลวนะครับปิดปิดหน้าพระนะครับ ไม่ใช่ปิดมาตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีนะครับอันนี้ไปทำบุญนะครับ อ๋อกล่องหลุดกล่องหลุด อันนี้เป็นชุด อ่าอันนี้เป็นชุดอ่า ร้อยสิบแปดปีนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นพระที่ เป็นพระแท้นะครับเป็นพระแท้มาทั้งชุดเลยนะครับมาทั้งกล่องเลยนะครับ อ่ะเนี่ยนี่คือให้ดูชัดๆนะครับ อันนี้รูปเหมือนนะครับพิมพ์ปกโพนะครับ อ่ะพิมพ์ใหญ่พิมพ์ฐานแซมนะครับแล้วก็ อ่าพิมพ์ คะแนนเล็กๆนะครับพิมพ์คะแนนเล็กๆนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปอันนี้ก็คือเป็นพระแท้นะครับพี่เป็นพระแท้โอเคครับ อ่า ร้อยสิบแปดปีนะครับมาทั้งกล่องเลยนะครับ แล้วก็มีร้อยแปดปีหนึ่งองค์นะครับ อ่ะขอนี่นี่นี่ ที่เด็ดคืออยู่ในกล่องนี้นะครับอันนี้คือกล่องพี่ของเขานะครับ ขอเปิดก่อนนะครับมาเปิดทางไหนล่ะ นี่ เกือบอ่าเปิดไม่ออกนะครับ องค์ไหนเนาะที่ผมดูไว้ก็คือจะมีองค์นี้ครับ ที่ผมดูไว้นะครับ องค์นี้ องค์นี้ ที่ดูไว้นะครับที่คุยคุยกับพี่ไว้นะครับ สามองค์นะครับสามองค์นี้ผมวางไว้ข้างบนก่อนนะครับ สามองค์นี้ผมวางไว้ข้างบนก่อนนะครับ เดี๋ยว ขอดูก่อนครับขอดูก่อนนะครับ เพราะตอนถ่ายรูปมาเนี่ยโอ้ยสวยเลยนะครับ ปกติแล้วจะไปองค์อื่นเลยนะแต่ <laughs> แต่ต้องดูก่อนครับต้องดูองค์ที่เรามองมองก่อนนะครับ ถ้าเราองค์ที่เรามองอยู่นะครับ เนื้อหาใช่ตามที่เรามองนะครับ ที่เงียบไปคือ <laughs> กลัวพระร่วงนะครับ กลัวพระร่วงกลัวพระร่วงนะครับ อันนี้กลางคืนนะกลางคืนอาจจะ เห็นไม่ชัดนะครับแต่ตัวผมนี่เห็นชัดนะครับ ตัวผมเห็นชัดมากนะครับ
สมัยที่เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชจะเจริญพระชนมายุครบแปดรอบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วัดราชบพิตรสถิต
ขอส่องนิดนึงนะครับขอส่องนิดนึงนะครับ
สร้างสถานปฏิบัติ
ส่องสายไฟนี่แหละไม่ต้องส่องสายอื่นนะครับส่องสายไฟนี่แหละ
ชวนท่านผู้มีจิตศรัทธาร่วมบูชาพระผงพระรูปเหมือนสมเด็จพระสังฆราชรายได้ทั้งหมดค่ะเราจะนำไป
นี่นะนี่นะนี่ลองดูนะครับลองดูไว้นะครับ
สามารถติดต่อบูชาได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาตั้งแต่วันนี้ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
นี่ถ้าแบบอ่าถ้าไปเปิดกลางวันก็จะ ก็ก็จะดูอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้เปิดกลางคืนนะครับเปิดกลางคืนนะครับ ในองค์แรกนะที่ผมดูไว้นะครับ ขอเปิดกลางคืนแล้วก็ เดี๋ยว เดี๋ยวผมมาให้ดูกลางวันอีกทีนึงอ่านี่คือองค์แรกนะครับที่ผมดูนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอวางไว้ก่อนยังไม่ใส่ตลับนะครับ ขอวางไว้ก่อนนะครับ ขอไปดูองค์สองนะครับองค์ต่อไปนะครับ
ยอมรับความพ่ายแพ้ของตัวเองเถอะจะได้ไม่ต้องเจ็บไปมากกว่านี้
องค์นี้เป็นองค์ปกโพนะครับ องค์นี้เป็นองค์ปกโพคือผมแบ่งสมเด็จปกโพไป หมดนะครับสมเด็จปกโพไปหมดนะครับ ก็เลยต้องรับสมเด็จปกโพเข้ามาไว้ ไว้ใช้บ้างนะครับไว้ใช้บ้างนะครับ
ที่หรอก ที่จริงเธอน่าฝันถึงความกลัวในใจของเธอ
นะครับ คือ อันนี้แสงกลางคืนเดี๋ยวเดี๋ยวคือผมจะมาไลฟ์กลางวันให้อีกทีนะครับแต่วันนี้ผมแกะพระให้ลูกค้าดูก่อนนะครับ ว่าพระมาอันไหนมาบ้างนะครับอันไหนมาบ้างนะครับ ถ้าส่องตอนนี้ก็อาจจะยังไม่เห็นนะผมว่านะ สู้ผมไปส่องส่องกลางวันอีกทีหนึ่งดีกว่านะผมว่า สู้ผมไปส่องกลางวันอีกทีนะครับ นี่ครับ อันนี้คือที่ส่งรูปมาแล้วก็ผมมองว่า นี่องค์ที่สองนะครับ แยกตลับก่อนเดี๋ยวหลงกันนะครับแยกตลับเดี๋ยวหลงกัน อันนี้คือองค์ที่สามนะครับ
สะอาดมากเลยค่ะ อย่างหลอด เจ็ดสิบ กรัมเนี่ย ช่วยให้ปากสะอาดได้นานเกือบ หก เดือน หก เดือนเลยนะคะ
คือผมมองที่เนื้อหานะครับผมมองที่เนื้อหา
ของเราแล้วก็ไม่กลัวผมเสีย
นะครับ
ใหม่
คือไม่ได้ไปมองที่แบบว่าพิมพ์ทรงนะครับ
เข้า
ผมดูเนื้อหาเป็นหลักนะครับเนื้อหาผ่านนะครับเนื้อหาผ่าน
เปอร์เซ็นต์
ต้องไปดูว่าเนื้อหาเป็นยุคไหนนะครับ
Naturals
ไม่ได้ว่าไปอิงว่าพิมพ์นั้นพิมพ์นี้นะครับ แล้วก็บอกว่าราคาแสนล้านไม่มีนะครับไม่มี นะครับอันนี้คือเล่นเนื้อหาถึงยุคนะครับถึงยุคที่ หลายๆคนนะส่งไปให้เซียนดูแล้วเขาบอกว่าไม่ใช่พิมพ์พิมพ์ไม่ใช่นะครับแต่ว่าเนื้อใช่นะครับ พอเนื้อใช่แล้วพระ ก็ไม่ถูกออกมาอีกเลยนะครับจนตกมาลูกหลานนะครับ ลูกหลานก็ไม่ได้เป็นคนสะสมพระด้วยนะครับทีนี้ก็ ส่งมาแบบนี้นะครับส่งมาให้ดูนะครับ งัดไม่ออกครับ นิมนต์นะครับนิมนต์นิมนต์ออกมาหน่อยนะครับ งัดไม่ออก
ยัง
เดี๋ยวสิบสามนาทีแล้ว ต้องไปดูพระก่อนนะครับเดี๋ยวต้องไปดูพระก่อนอาจจะยังไม่ส่องนะครับผ่านไปสิบสามนาทีแล้ว คุยกันไว้สามองค์นะครับอันนี้คืออีกองค์หนึ่งนะครับ อ่าอันนี้นะครับ เดี๋ยวไปส่องนะครับคืออยากจะไปส่องน่าจะไปส่องกลางวันอีกทีหนึ่งครับเดี๋ยวเวลาหมดก่อนในการเปิดพระนะครับ เดี๋ยวส่องสักนิดนึงนะครับ <laughs> บอกว่าไปส่องกลางวันนี่ขอขอส่องดูเนื้อสักนิดนึงนะครับ อ่าอ่าอันนี้อาจจะชัดอยู่นะอันเหมือนจะเห็นชัดนะครับเหมือนเหมือนจะเห็นชัด เมื่อกี้เหมือนจะเห็นชัดนะครับ อันนี้นะครับโอเคนะครับ โอเค อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวผมไป ไล่ยาวเลยนะครับทีนี้ อันนี้ก็เป็นพระแท้นะแต่ว่าเป็นน่าจะเป็นยุค ยุค ยุคไหนเนาะนี่เนาะยุคหลังหรือเปล่า เป็นพระแท้น่าจะเป็นยุคหลังนะเนี่ย ยังไม่ไม่ได้แกะนะครับยังยังไม่แกะนะครับ เดี๋ยวผมขอดูพระก่อนนะครับขอดูพระก่อน เนื้อถ้าถ้าไม่ใช่สมเด็จวัดระฆังนะครับถ้าเป็นอย่าง พระคงอย่างนี้นะครับผมก็ คือแค่ดูดูเฉยๆนะครับแค่ดูดูเฉยๆนะครับ แต่จะยังไม่ได้รับสะสมไว้นะครับ แบบนี้นะครับ คือเนื้อหาดีนะครับแบบแบบนี้เนื้อเนื้อหาดีนะครับเนื้อเนื้อหาดีนะครับ นี่ไปไวๆนะครับ อันนี้ก็เป็นพิมพ์คะแนนนะครับ น่าจะเป็นสององค์นะครับหน้ากับหลังนะครับน่าเป็นสององค์ไม่ไม่ใช่องค์เดียวกันนะครับ ขอดูสมเด็จนะครับขอดูสมเด็จ อ่ะสามองค์ส่งมาถือว่าโอ้โหนี่นี่อย่างอย่างนี้ไม่ดีนะครับอย่างนี้ไม่ดีนะครับคือ ใส่พระ <laughs> ใส่พระฟิกเลยตอนเอาออกเนี่ยคือ จะกระเทาะนะครับต้องบอกก่อนว่า ถ้าถ้าอย่างนี้ใส่ใส่เป็นแยกถุงมาดีกว่านะครับตอนเอาออกนี่ข้างด้านข้างนี่กระเทาะนะครับขูดกันนะครับ เวลา ใส่มานะครับพี่นะโอโอเคนะครับต้องต้องขอปาดเลยนะครับ ขอเสียถุงนะ ต้องบอกกันตรงๆเลยครับขอเสียถุงดีกว่าเสียขอบพระนะครับ อ่าโอเคนะครับออกมาอย่างปลอดภัยนะครับ ผมจะดูที่เนื้อหานะครับผมจะดูที่เนื้อหานะครับ เห็นดูชัดๆนะครับ อ่า อ่ะองค์นี้โอเคนะครับองค์นี้เนื้อหาถึงยุคนะครับ องค์นี้ก็ถึงยุคนะครับถึงยุคแต่ว่าไปต่อ อาจจะยากนะครับองค์นี้ถึงยุคเหมือนกันแต่การ ไปต่ออาจจะยากนะครับ ผมแยกไว้นะผมแยกไว้ต่างหากนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะเพราะอันนี้มองกลางคืนนะอันนี้มองกลางคืนแต่ว่าถ้าไปมองกลางวันนี่อาจจะเป็นอีกเนื้อหนึ่ง อาจจะไปส่องอีกเนื้อหนึ่งนะครับ อันนี้สมเด็จเก้าชั้นนะครับสมเด็จเก้าชั้น อันนี้ถือว่าเนื้อหาดีนะครับสมเด็จเก้าชั้นเนื้อหาดีนะครับ
ที่ไม่เห็นนะคะ
ส่วนใหญ่ พระเนื้อหาดีนะครับ ส่วนใหญ่พระเนื้อหาดีถือว่าสะสมได้ สะสมได้เลยนะครับสะสมได้เลยนะครับ ส่วนใหญ่พระเนื้อหาดี องค์นี้ขอส่องอีกรอบหนึ่งตอนเช้านะครับ องค์ที่แยกไว้ขอส่องตอนเช้าอีกรอบหนึ่งนะแต่ว่าองค์ที่ แยกไว้ข้างบนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว รูดกลับไปนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ องค์ข้างบนนะครับองค์ข้างบนถือว่า สะสมได้เลยนะครับสะสมได้เลยนะครับ อันนี้สมเด็จปกโพนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ของวัดบางขุนพรหมนะครับ องค์นี้ผมขอแยกไว้ก่อนนะครับ
คุณหมอคุณหมอคะแล้วเราคุณหายยังคะ ยัง เป็นอยู่
องค์นี้เป็นบางขุนพรหมนะครับ ขอแยกไว้ก่อนนะครับ องค์นี้เป็น พระกุนะครับพระกุเนื้อหาก็ถือว่าสะสมได้นะครับแบบนี้เนื้อหาสะสมได้นะครับ พระกุ คือพี่เขาส่งมาให้แบบว่าให้ดูเฉยๆนะครับให้ดูให้ให้ร่วมศึกษานะครับแต่โดยส่วนตัวแล้ว ผมก็ไม่ค่อยแบบว่าถนัด ถนัดโดยตรงนะครับไม่ได้ถนัดโดยตรงนะครับ นางพญานะครับถ้าเรามองผ่านๆเนี่ยเราจะรู้นะครับ ถ้ามองผ่านๆจะรู้นะครับผม ขอดูสมเด็จนะครับหลักๆผมจะดูสมเด็จนะครับอย่างอื่นผมก็ไม่ค่อย เน้นเท่าไหร่นะครับ แบบนี้นะครับแบบนี้เนื้อหาแห้งๆนะครับเนื้อหาแห้งเนื้อหาดีนะครับ แต่ ไปต่อจะยากนะครับ
ของมืออีกข้างหนึ่งด้วย
อันนี้ผมให้ข้างบนนะครับผมให้เป็นองค์ข้างบนนะครับ
อีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือผู้ที่บริจาคดวงตาไม่สามารถบอกตัว
อ่ะพิมพ์คะแนนผม
ได้นะครับว่า
ผมให้ให้ลงมาข้างล่างก่อนนะครับ
เราตั้งใจจะบริจาคดวงตาให้ใคร
อ่ะ องค์องค์ข้างบนก็คือองค์ข้างบนนะครับเดี๋ยวผมจะแยกไว้ก่อนนะครับจะเห็นชัดๆนะครับ
เพราะฉะนั้น
นี่คือผมแยกไว้ให้นะครับเห็นชัดเจนนะครับ
ท่านก็ต้องใช้เวลานานพอสมควร
เห็นชัดเจนนะ คือสะสะสมได้นะครับสะสมได้เล่นหานะครับ เหมือนว่า แบ่งออกไปนี่สบายใจนะครับ เจ้าของพระ เออไม่ใช่แต่ลูกค้ารับรองว่า เปอร์เซ็นต์คืนเนี่ย แทบจะเป็นศูนย์นะครับ เพราะว่าพระจะต่างจากพระ เนื้อหาเก๊แล้วก็ พิมพ์พระเก๊นะครับอ้าวเมื่อกี้ไม่บอกเลยวางข้างบนเฉยเลยนะครับ ตามนั้นนะครับ <laughs> ใครเห็นเมื่อกี้ก็น่าจะวางข้างบนนะ มีใครให้ผมวางข้างล่างไหมครับองค์นี้ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะพอมีเวลาอยู่ อ่าเนี่ย มีใครให้ผมวางข้างล่างไหมครับ <laughs> ถ้าวางข้างล่างนี่เจ้าของพระเคืองเลยนะเนี่ย ให้ส่องเลยนะครับส่องเลยนะ นี่นะครับ วางข้างล่างไม่ลงนะแบบนี้นะครับ แบบนี้วางข้างล่างไม่ลงนะครับ อ่านี่ใส่ขึ้นคอนี่ไม่ไม่อายใครเลยนะครับ โอ้โหองค์นี้ <laughs> ข้ามองค์นี้ไปเฉยเลยนะครับ อ้าว องค์นี้เป็นยังไงครับ ถือว่าเนื้อหาจัดจัดเหมือนกันนะครับ องค์นี้ถือว่าเนื้อหาจัดโอ้โหบ้านนี้ โอ้พี่คนนี้นี่ แน่นอนครับ <laughs> ใส่ ต้องมาเล่นแบบ ที่ผมตามหาในแทบจะ หลายองค์นะแต่อันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนนะว่า พระกุนะครับ ต้องบอกว่าพระกุนี่ผมต้องแบบ ไปส่องอีกทีนะครับ ร่วมศึกษาอีกทีนะครับ แต่ว่าขอดูพระสมเด็จนะครับ เพราะว่าคน ตามหาพระสมเด็จค่อนข้างจะเยอะนะครับ โอ้โห องค์นี้ โอ้โห องค์นี้แบบ สุดๆนะครับ องค์นี้ต้องบอกว่าสุดๆนะครับ พระคงองค์นี้ นะต้องดูก่อนนะครับ ครบนะพี่นะ ตามนี้นะครับ โอ้ถือว่าสุดๆอ่ะ ถือว่าสุดๆทุกองค์อ่ะ